สวัสดีครับ มาพบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มกำลังเสียวหมูพ่อพันธุ์ไปผสมครับ หมูเขาขึ้น หมูเขาขึ้นเขามาบอกให้ไปผสมครับกำลังสิเอาพ่อพันธุ์ไปผสมครับ
เอาสิกัดจะได้บ่
ตอนนี้กำลังมัด เชือกอยู่ครับ ขี้ดื้อใหญ่ ขี้ดื้อหน่อยนะฮะ ก็บ่ใส่คุกันนะเตมันจังบ่แตก
เอาซะก่อน
ก็บ่ใส่คุตัวมันน่ะนะจังบ่แตก
พูดตัวมันนาน กินก่อนพ่อมันเนี่ย
กินเบิดล่ะ เอาไปทางไหน
ไปทางพี่เหรอวะ
ไปไหน
พี่แล้วไกล ไปครับระบบจูงครับรถนี้ครับ
เออ
บ่ได้มีรถที่เขานะครับจูงไปครับเอ
ไม่ทัน
เจ้นะ
มามามา มาแล้วกินดอกไหมมาพี่ เออได้กินดอกไปไป มามามา ไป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  ไปครับบ่มีล้อใส่ครับต้องได้ไปรุ่นนี้ครับ จูงไปเลยครับ มามา ไปสมัคร <laughs> อ๋อโบ๊ะจ้านะ โอ้ มาพี่พี่พี่ทักพี่ มาครับเดี๋ยวไปรุ่นกันว่าหมูไผ่ครับตามไปแล้วครับ นะครับ ทางไกลขนาดกับทางก็ได้ ไปที่ห้อนพูด บ่มีล้อครับบ่มีล้อบ่มีรถคือเขาครับ ไปแองซี่แล้วครับง่ายดีครับ มามามา เพื่อได้ผสมพันธุ์เนี่ยเบิดแห้งก่อนครับ เบิดแห้งย่าง มามามาไปแล้วไป ใกล้ฮอดแล้วครับ ไป มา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  มามามา เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  มา นะครับ ฮอดที่หมายแล้วครับ <laughs> มาแล้วหนีไป มามาเต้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  ถึงจุดหมายแล้วครับฮอดบ้านแล้ว ฮอดบ้านแม่พันธุ์แล้วไปครับย่างมาตั้งไกล มีแห้งขึ้นให้อยู่บ่เนี่ย เจ้าไข่นุ้ยนี่ ไข่นุ้ย เปิดแล้วครับเปิด มามามาเต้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  มามา อย่าให้ตัวนั้นแล่นออกมาได้เอาบ่อยู่ได้ อย่าให้ตัวนั้นแล่นออกมาได้
เอาตัวนั้นบอกเขา
เอาตัวนี้เขา
บอกก็เดียวเอามานอก
บ่แล้ว
ออกมาก็ โอ้ยเฮ็ดแบบ
มามาเต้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  มานี่มานี่
เดี๋ยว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 
ดมกันจะก่อนโจ
มีสองหน่วย
ฮอดแล้วครับนะครับ แม่พันธุ์อยู่ข้างในนะครับ เป็นแต่ตุ่ม
เราเด็ก
หมูเรา
เอา คือเอาอันนั้นมาอันนั้นที่ ครับ
เชือกโยงไปทางพุ่นได้อยู่บ่นะดึงมันเข้านะ ฮะ
มันแค่ทางผีบ่
ทางไหนจะเปิดนะครับ เปิดทางเดียวครับ
เปิดทางใดก็ได้
เปิดทางมันง่ายนะครับ ไปทางพุ่นด้วย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ชะเมื่อยชะเมื่อย
โอ้มาเลย
ชะเมื่อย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 เฮ้ยนุ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งเปิดได้นะ
เดี๋ยว เฮาสิเอิ้นมันมาอีกตัวนี้มาก่อนเด้อมาพี่มาพี่มามามา
มันสิออกก่อน
มาลูกมา มามา มาเอามาละเอาไป
ไปเข้าไป
เอาดึงเอาไปทาง ลูกค้าตัวนี้อยู่ เกียร์ค่าตัวนี้
มันตัวใด
ไปเทิง เข้าไป
เอาไป
ไป ไปไปเออ ฮอดแล้วครับฮอดที่หมายแล้วครับบ้านนี้ครับ หมูพ่อปอดครับ นะครับโอ้ใหญ่ฮอดตัวเทือกบ้านนี้ ปลาตัวตันจุลูอยู่
ลงมึงโน่ หมู5 เดือน
นี่มันหันให้แล้วนะแล้วไหมขึ้นหรือชะเมื่อยอยู่บ่ยังเมื่อยอยู่บ่
โอ้ยมาไม่มือไก่แท้เลย
เมื่อยอยู่สิ ไปก็ได้ เอาไปจับใส่ซะจังไว้ เสียเวลา
มันอยู่ให้อยู่บ่นี่ คือย่างแท้ เฮ้ย ยังบ่อยู่บ่
แน่เรียบได้บ่นี้
มันบ่อยู่ยังบ่อยู่
บ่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  เออ
มันต้องได้มันต้องได้กับยามัน เออ
อ๋อ
น้องเข้าไปเออ น้องมันเข้าไป
<laughs>
เออ หยุดเด้มันจะออกมาหากูเด้
ฟาด
มัดไว้ไปไอ้บอด ข้างใต้ดิ นี่ที่บนเลยเนี่ย เอาอยู่เด้ เข้าไปเข้าไปเออ ซนมันก็เป็นหยังเลยเด้
เดี๋ยวดิ
ขึ้นเออ
มันคือลูกพี่เจ้ากูไอ้งานเหตุการณ์ผม
เออ
ได
เอ๋มันพวกมั้นคือเสืออยู่บัดมาพันนี้มันคือ
อืม
บัดนี้ข่มมันก็อยู่อยู่เนาะ
เออ
อืม
บ้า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  นี่
มันอยู่ไว้ โอ้ย
แม่บ่อยู่อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้า
บ่อยู่เลย คุม เออ มึง เออ
เดี๋ยว
เออ มันก็ขึ้นอยู่เลยล่ะ มันบ่ขึ้น เออดูดมันเข้าไป
จะคมมื้อเช้านี่เป็นจังได๋ซะ
โยมก็อยู่เลย
มันก็ อยู่ได้เนาะ
อืม
ว่านี่คือกัน
โอ้ย เฮ็ดใหม่แล้วมัน
เดี๋ยวเบอร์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 
ขึ้น
เบอร์เบอร์
เออดูดมันเข้าไป
เบอร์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 
เออ ขึ้น
มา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 
โอ้เมื่อยแล้วหมอก็ได้
ได้รู้ได้รู้ได้
แต่ย่างมาแต่ย่างมาก็เมื่อยไปเลย
เอาน้องเอาน้องมา
ห้องอยู่ก้าอากาศอยู่สวนกันเลยโอ้ย บ่อยู่เลย มันตั้งเดือนอะไรปอดเนี่ย
ก็เดือนยังเอามาเนี่ยน้อย ก็คือ
ครับ
อันนั้นแท้มันอันนั้นจะซื้อบ่ฮู้แน่ใด
ขึ้นแม่หมูนี่บ่ขึ้นหมูบ่ขึ้นหีบ่ตรงดอก อันนี้มันหีตรงอยู่
อันนั้นแล้วจะมาสุดก้อนนั่นก็แห้งอันนั้นสุดก้อนนั่นก็สุดแต่ เฮาผัดบ่ฮู้จักกันนะ
เออ
ก็นับเบิ่งก็พอดีมาฮอดได้สัก21 22มื้อนี้
อืม
ไปถามมันมันจังได๋หมูคืองูควายบ่วะ โอ้บ่ได้
คุมเข้าไป เออ ดูดไปเข้าไป เดี๋ยวมันก็เมื่อยเองเดี๋ยวมันก็อยู่แหละ เออคุมเข้าไป เออ เย็ดใหม่มันน่ะ เป็นยังไงแท้ อืม
เนี่ยเว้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 ย
โอ้ยเบิ่งนี่ได้นะ หมูมัน <laughs> เมื่อยหมูก็ได้ เล่นไหล
เมื่อสุดก่อนออกมาตะคอกมาหลายบัด
เนี่ย
ไปห้องบ่เปลี่ยนเพิ่นน่ะบัดนี้ ลูกก็บ่ลูก ไปอุ้มเข้ามา
เออ
ใส่คอ นั่นว่า เมื่อยแล้วอันนี้ก็ดีเพิ่นโอนได้ล่ะ
โอ้ ย นั่นสองว่ามันล้วนแห้งเนี่ย
โอนทั้งเมื่อยทั้งสองบ่บาดนี้
เนี่ย
เดี๋ยวสักพักสักก้อนซะก็คือจะบืด
เราอีกจะเที่ยวมึงเนาะ มันก็บุกนั่น แค่มันอ้วนซื่อเนาะ ยาวกว่า
อันเข้าไปเนี่ยตัวนี้ละสันกว่าหมู่นะ ตัวทึกนะแห้งยาวก็แห้งอันนั้นก็หมู่ ทั้งอ้อมากก็บ่ได้เป็นหยังอ้อมากก็
มันเป็นอ้ายอีเหมย
เฮาเอิ้นมันก็มาหาโลดได้อันนี้นะเฮาลูบหลังลูบหยังให้มันก็นอนโลด อีตัวดำอันนั้นว่าเป็น เอ้ยตัวนี้อยู่ที่ว่าอัน อยู่ในสวนนะนะตัวอันนั้นนะ
ตัวเหมยน่ะบ่ เออมันก็เป็นเอื้อยแหละ
เอ้ยนางเก่งว่าเป็นเอ้ยของเจ้าได้ภาษานั้นตัวนั้น
ตัวนี้ยังเป็นอ้ายมันอยู่
เมื่อยบ่ย่างมากบ่แห้งแล้ว แล่นไล่เอาอีกบาดนี่อ๋อ
ขึ้น เย็ดใหม่มัน เบรกบ่ได้แล้ว บ่ได้อะไรก็ได้ จ้ะ
ลุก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 
ไปอ้อนเจ้าของระบาดนี่
เออ
นั่งอ้อนเจ้าของแล้วบาดนี่อ๋อ
มือที่ ลุกลุกลุก
เด็กเนาะหมูแล้วออกเด็ก
แม้มันมือมันยังน้อยกับแดงแดงแนวนี้อยู่บ่แนวใด
จักแล้ว มันยังน้อย
โอ้มันใหญ่แล้วบ่จังเอามานะ โอ้ น่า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  เบิ่ง
มันขึ้นหมูก็คือบ่อยู่ว่ะ
มามาพี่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  ดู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 มา
ขนาดหมูคุมหมูผู้คุมปานนี่มันยัง นั่น เมื่อยแห้งเลยหมอก็ได้
ลุก
นอนเฉยบาดนี่ ลุกเลยบาดนะ
ตายตาย เดือน 6 เดือนอีก 3 เดือนพุ่นแล้ว 5 เดือนมันหักสมบูรณ์มันหมูสมบูรณ์ เนาะ มันก็ขึ้นเลย มันสมบูรณ์
มันฮอดสิ
เอาไหมดูดขึ้นไหม
มันฮอดสิเป็นฮอดหมูคุณขายเพิ่น
เออ เช่นหมูขาวเนี่ยโย มันบอกว่าแล้วเนี่ยบักสองเท่าคนละ มันฮอดบุขึ้น ฮอดบุลุก โอ้ ดูดเข้าไปมัน ดูดขึ้น ขึ้นเหยียบไหม <laughs> ให้มันลุกขึ้นเหยียบ ขึ้น
<laughs>
ไปไปนี่ มานอนกินหยังมึงก็สิว่าเลยอยู่นี่
ผมมีหยังนะครับ ผมไปเบิ่งพ่อ
เป็นอยู่ใดมึงเนี่ยอ้าว
มามามาพี่ อ่านเอาละแม่ เอาละแม่ ขึ้นขึ้น
บ่อยู่ดอก
ขึ้น
บัดว่านี่สองมือคมโยงคืออันนั้นอยู่มื้อเช้านี่คือกัน
บึกนี้ก็ตรงอยู่ มันคือยังบ่อยู่ขึ้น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 เฮาขึ้นใครหน่อยเออ ขึ้นมาเลย ขึ้น
คือก้อนนะแห้งอันนั้นก่อนนี้มันหัก เอาหักบ่ได้อันนั้น ก็สิว่านี่นะมันจนว่า
เข็น8 เดือนหมูขึ้น6 เดือนนี่ผสมกับบ่ติด เข็น6 เดือนนะ สมได้กับบ่ติด เออเข็น8 เดือนเลยร้อยเลยแหละ 100%
นี่เลี้ยวแล้วสบายนี่
มันบ่ให้ขึ้น
<laughs>
บ่ให้ขึ้นก็ถอยแล้วบาดนี้ เมื่อย หมอว่านะ อันที่จริงมันเข้ามาเนี่ยเว้ยมันได้ทั้งสองเที่ยว อยู่เฮือนไปฮอดอีหยังยืนหันก้นใส่กระดึกโลด เออ คือว่าคนนี้ก็ยู่ก็บ่ไปคือเจ้าเข้ามื้อเช้านี่แหละ คนมากบ้านเบิ่งแล้วก็ปะได้อยู่ว่ะ ถ้าคือว่าแล้วเนี่ยเฮามันเป็นผู้เจ้ายู่หนนะของมันนี่
เออ
ข่อยคือกันเช่นหมูข่อยคนเราบ่อยากยู่ <laughs> อีเด็กงูยู่ <laughs> เออ มันอยู่บ่อยู่แค่เฮาคำบายเนี่ยมันก็อยู่หั่นน่ะ เขาผู้เจ้าให้เนาะนะ
อืม
เข้าท่าบาดนี้
<laughs>
เออ
เป็นเขาอันนั้นให้
นอนตายแรกแบบนี้เมื่อยแล่นเมื่อยไล่เมื่อยย่าง
เดือน
ดมเบิ่งดูเป็นอะไร
5 เดือน6 เดือน สมกับบ่ติด เออ ถ้าหมู 8 เดือนผสมได้ก็ติด ขึ้นเทื่อเดียวก็ได้
มีนาบ่
เข็น 8 เดือน จักแล้ว
จะมัน โอ้ยเนาะ ถามนะ
เอาครับ คือสิบ่ได้แล้วครับ รอบนี้ครับ
หมู 5 เดือน
ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ติดตามครับ
7 8
เดี๋ยวรอบหน้าครับ อาจจะขึ้นทับให้เบิ่งอยู่ครับ ตัวนี้ครับ
เข็น 6 เดือนนี่บ่ติด
สวัสดีครับ
ขึ้นก็บ่ติด